วางลงเลยค่ะ จากนั้นก็เอา เธอเฮ็ดพิษ เอาไม่ เอานี่ตักค่อยๆนะคะ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆนะคะ
ค่อยๆนะคะ
ใบพายรุด สวัสดีค่ะวันนี้สองสาวที่มาเฮ็ดไอศครีมโอริโอกันนะคะ ด้วยเจ้าเครื่องกระปุกลุกตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่ม่อนขอแนะนำวิธีเฮ็ดและวิธีใช้เจ้าเครื่องตัวนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยค่ะ เครื่องปั่นไอศครีมนะคะ ก็จะประกอบด้วยโถปั่นไอศครีมนะคะ ไอ้เจ้าโถตัวนี้นะคะ มันจะมีน้ำข้างในเนาะ ก่อนที่เราสิเอามาปั่นไอศครีมให้เราเอาไปแช่ช่องฟรีซไว้จักอย่างน้อย 2 ชั่วโมงนะคะทุกคน แต่ว่าแม่ม่อนได้แช่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ อันนี้แล้วก็จะมีฝาปิดนะคะ แล้วก็มีใบพายเอาไว้กวนไอศครีมนะคะ แล้วก็ในกล่องมันก็จะมีวิธีเฮ็ดไอติมนะคะ ซึ่งแม่ม่อนก็หาเบิ่งวิธีเฮ็ดไอติมในนี้นะคะ แล้วก็มื้อนี้แม่ม่อนก็จะเฮ็ดไอศครีมโอริโอนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จะไปทำการเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะคะ โอเคค่ะ อุปกรณ์มื้อนี้เราก็จะมีไข่แดง 1 ลูก แล้วก็มีโอริโอบุบเนาะ อันนี้ก็เบิ่งในอันหนังสือเขาให้มานะคะ แล้วก็มีนมจืดบ่ลูก นมจืดแล้วก็นมข้น แล้วก็วิปครีมที่ยังบ่ตีนะคะ ใส่นมลงไปค่ะลูก
100 มิล
100 ml อะไรไหม ชั่งเลยค่ะ
เท
เอาเธอกำเทศ ยินแต่เสียง ใส่ค่ะ อันน้อยแต่บ่ได้หลายเด้อล่ะ จืบเท่าบะ 100 ml เทลงไปค่ะ ต่อไปก็เอาไข่ลงตีเลยค่ะลูก แล้วค่อยเอานมข้นลงทีหลังเนาะ ไข่ลงตี เทไปเลย เทลงไปเลยค่ะ แล้วเธอก็กวน ได้ เอาไปลงอ่างค่ะ เอาวางนี่ก่อนก็ได้ วางข้างๆก็ได้ กวนค่ะลูก แล้วก็ละลาย วางลงเลยค่ะ จากนั้นก็เอา เธอเฮ็ดพิษ เอาไม่ เมื่อกี้พิษไป ผิดพลาด เครื่องนั่นยังก็ครีมนมบะ
วิปครีม
วิปครีม วิปครีม 100 ml เอาเทค่ะ 100 ml อย่าพลาดเด้อ ลงเลย เห็นอยู่ปะคะ100 ml เก็บอะ นั่นเธอว่าสิบ่พอเทลงค่ะ อันนี้ล้างแล้วปะ วิปครีม นามาครีมเนาะภาษาญี่ปุ่นก็ได้แม่นบะวิปครีม อ้าว ไข่ค่ะ ไข่แดง ไข่แดง1ฟอง เทลงไป ชุบ อ่ะ พอ แล้ว คนค่ะ เสร็จแล้วก็ นมอันนี้ค่ะ อันนี้นม 50 ml เดี๋ยวเราคน ครึ่งของร้อยเนาะ ใช่ละเลขร้อยอยู่ใส่ เอาละ
อีกหน่อยอีกหน่อยหนึง
อ้าวเท ต่อด้วย นมข้น 50 กรัม คนค่ะ พอก่อน นมข้น 50 กรัม ชื่อน่าเกินน่าเกินน่าเกิน อุ๊บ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 
พอแล้วมันจะหวานวะ
จะหวานพอดวะ
นี่ก็หวานนะ
นางขอร้องเหลือ 40 กรัมค่ะ มันจะหวานพูดเธอก่อนเห็ดหวานเกินไป คน อันนี้ออกก่อน ครบยังคะ ต่อมาก็คือ พระเอกของเราค่ะ เทนางลงไปเลยค่ะ ให้แม่เทเด้อ แม่เทนะ ชวด หนูตั้งก่อกวนอีกแล้วค่ะ ไปจัดการนางเนาะ ตบท้ายด้วยครีมค่ะทุกคน ลงเลย เล่นของหัวน้อยอะ <laughs> ชึบ ปิด ฮะ กินค่ะ เอาไปให้มันเลยค่ะ แล้วก็กดสวิตช์เลยค่ะ ปั่น ตอนนี้เครื่องกำลังทำงานค่ะ เดี๋ยวเราจะรอให้เขา ปั่นไปประมาณ 20 นาที แล้วเรามาเบิ่งกันนะคะ ว่าเขาจะเซตตัวแบบใดนะคะ ตอนนี้ไอศครีมของเราก็เริ่มเซตตัวแล้วนะคะ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะ เสียงไม้พายเพิ่นเนาะ ว้าว เริ่มเป็นก้อนแล้วค่ะทุกคนคะ อีกประมาณสัก 5 นาทีนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ผ่านไปแล้ว 20 นาทีนะคะ ตอนนี้เราก็จะทำการปิดเครื่องค่ะทุกคน ปิดเลยค่ะลูก จึ๊บ โอเค เสียงดังมากๆ เอาเปิดฝาเลยค่ะ เปิดฝาแล้วก็เก็บ แล้วก็เอานี่ตักค่อยๆนะ ค่อยๆนะ ค่อยๆนะ ค่ะ <laughs> ใบพายรุด <laughs> เอาอันนี้ออก ปึ๊บ โอ้ย ข้นค่ะ อ่ะค่ะ กวาดออกค่ะ อันนั้นกวาดออก ว้าว เราจะไปแช่ซองให้มันเซ็ตตัวกว่านี้ก่อนบะ มันสิกินเลย
แช่ก่อน
แช่ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไอ้เจ้าตัวนี้ตักใส่ถ้วยแล้วเราก็สิไปแช่ให้มันเซ็ตตัวให้มันแข็งกว่านี้ก่อนนะคะ โอ้ย ละลายไว อากาศร้อนเนาะ อากาศร้อนมันก็เลยละลายไว ว้าว โอริโอละลาย โอริโอของเรามันผสมช็อกโกแลตเนาะ มันก็เลยละลาย โอ้ กลายเป็นสีนี้ ว้าว ข้นอยู่เด้ ข้นอยู่เด้เธอ เนี่ยเห็นปะสีมันจะต่างกันเพราะโอริโอมันละลาย เนื้อโอริโอมันละลาย เนื้อช็อกโกแลตที่มันเคลือบโอริโออ่ะ อิ่มนึงเนาะ เอาบ่ได้หลาย เฮ็ดเทื่อนึงกันในปริมาณอิ่มนึงนะคะ ของเล่นเทื่อน้อย <laughs> ข้างมันแข็งอยู่ลูก แล้วมันร้อนเนาะ มันก็เลยค่อนข้างจะละลายไวนะ มันเริ่มละลายแล้วลูก เดี๋ยว ขอเอาไปแช่ช่องแข็งก่อนนะคะ โอเค ไอศครีมโอริโอของเฮามื้อนี้กะเริ่มละลายแล้ว เสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวขอเอาไปแช่แข็งก่อนนะคะ ในระหว่างที่รอไอศครีมแม่เซ็ตตัวนะคะ แม่ก็ขอเสิร์ฟไอศครีมให้หนูเม่งก่อนนะคะ น่ารักค่ะทุกคน ไอศครีมนี้ก็เฮ็ดมาจากอาหารหมานะคะ โอเค เดี๋ยวไปเสิร์ฟหนูเม่งกันค่ะ มาค่ะหนูเม่ง <laughs> แกว่งหางวิกๆรอเลย <laughs> กินมาคะ กินมาคะ หนูได้กินไอติมแซ่บกว่าของแม่อีกค่ะลูก เธอจะกินมาได้ปะนี่ <laughs> เธอกินบ่เป็น เธอไม่เคยกินค่ะ เดี๋ยวแม่แกะให้ค่ะลูกค่ะ You and me, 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 you and me.